ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลขึ้นแขนขึ้นหลัก ขึ้นดักพังพรนะครับ ครับผม อันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็น งานขึ้นดักไก่ป่าเนาะ อันนี้ก็เป็น ที่พวกพี่ๆ คุณลูกค้า โทรมาสั่งจองขึ้นดักไก่กับช่างบอลนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นงาน บ่วงไก่ เป็น เชือกหนังถักครับ นี่ครับ ของช่างบอลจะไม่มี เชือกไนลอนนะครับ จะเป็นเชือกหนังถักต่อสายหน้า ด้วย PE ถัก8ตีเกลียว2เส้นนะครับ นี่ครับ เป็นสายเอ็นก็ โทนสีน้ำตาลเข้มครับออกดำๆครับ รังเก็บสวยๆครับรังเก็บก็ตามภาพครับหลักทองแดงครับ อันนี้เป็น สีออก เขียวลายพรางทหารครับ อันนี้ก็คือ ทางแฟนช่างบอลย้อมออกมามันเป็นสีนี้นะครับเนาะ แต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเนาะที่เอาไปต่อเนาะก็คือ มันก็ดีแบบมันก็จะพรางตาไปด้วยนะครับออกสีน้ำตาลครับ นี่ครับ ความกว้างของบ่วง5นิ้วนะครับความกว้างของบ่วง5นิ้ว5นิ้วครับ ห่วงทองเหลืองเบอร์16หลักยาว20เซน ก็คือ1ชุดนี้ก็คือ30หลัก550บาทนะครับ แต่ถ้าเอา2ชุด ก็คือ 1,000 บาทนะครับ2ชุด 1,000 บาทนะครับ อันหรือจะสนใจแบบที่ว่า ตอนนี้ มันก็30หลัก อันนี้ก็30หลักนะครับ ตอนนี้เป็นชุด 1,500 แล้วนะครับตอนนี้ครับเป็นชุด 1,500 ครับ ก็ ชุด 1,300 เดี๋ยวผมก็จะค่อยมาจัดโปรให้อีกนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เหลือชุด 1,500 นะครับ แต่ท่านไหนสั่งจองช่างบอลแล้วก็ได้ชุด 1,300 อยู่นะครับที่สั่งจองช่างบอลไว้ แต่ถ้าลูกค้าสั่งจอง มาใหม่ วันนี้วันที่ 20 เดือน 3 ปี 63 นะครับ หลังจากวันที่ 10 นี้ไปก็เป็นชุด 3 ชุด 1,500 นะครับ 3 ชุด 1,500 รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เนาะครับเนาะ พอดีชุดโปรนั้นมันหมดแล้วเนาะครับเนาะก็ท่านลูกค้าที่ส่งมาสั่งจอง ของช่างบอลครับเนาะ นี่ครับรายละเอียดงานนะครับ เป็น เชือกหนังถักหมดนะครับเป็นเชือกหนังถักหมดนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ดูแบบชัดๆนะครับ ครับผม รังเก็บก็มี2ชั้น แบบ2ชั้นก็มีครับชั้นเดียวก็มีครับ ก็แล้วแต่ช่างบอลทำเข้าไปนะครับเนาะ ก็คือ ถ้าใส่แบบ นี้ก็ดีครับ2ชั้น รังเก็บสวยๆครับใส่รังเก็บให้ทุกอันนะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้รังเก็บแล้วช่างบอลคือสั่งงานกับช่างบอล สั่ง มันก็คือได้แบบที่ว่านะครับก็คือเอ็นเบอร์90หรือ ก็แล้วแต่ชอบนะครับเนาะก็มี เอ็นเบอร์90นี่ ก็ดีแบบหนึ่ง มันเป็นขึ้นทางครับเป็นขึ้นทางขายดีมากครับขายดี ครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักมาที่เบอร์ 0839172872 นะครับ ID Line ก็เบอร์ที่แจ้งไว้นะครับ ID Line ครับ ก็ทักเข้ามาหรือโทรมาสอบถามช่างบอลก็ได้ครับ นะครับเนาะ ก็ลองทักกันเข้ามาเยอะๆครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างบอลด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ที่สั่งงานกับช่างบอลนะครับเนาะ ก็ท่านไหนที่สั่งงานกับช่างบอลก็อดใจรอนะครับผมก็ทำตามคิวนะครับก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ส่งไปให้เรื่อยๆครับส่ง ได้แน่นอนครับได้แน่นอนแต่ก็ขอ ช้าล่าช้านิดนึงเพราะว่า ผมทำเสร็จแล้วก็ส่งเลยนะครับ ผมไม่มีของ ผมไม่มีของสต็อกไว้นะครับไม่มีของสต็อกไว้ ก็คือทำเสร็จแล้วส่งนะครับเนาะก็คือทำไม่ทันนะครับเนาะ ก็เห็นใจกันบ้างครับอันไหนที่มันชำรุดหรือมันบกพร่องอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็หรือ ส่งมาเปลี่ยนช่างบอลก็ได้นะครับ แบบไหนก็ได้เดี๋ยวช่างบอลทำให้ใหม่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันชำรุดหรือมันพังอะไร ก็โทรมาสอบถามหรือทักทายกันเข้ามากันก็ได้ครับ ไม่ใช่ว่าสั่งช่างบอล30หลักแล้วได้15หลักไม่ใช่นะครับก็คือ ได้30หลักเลยครับก็คืองานช่างบอลทำให้ ครบครับ ถ้าขาดเคินอะไรขาดแคลนอะไรก็ขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับ ช่างบอลขอโทษนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งจองคลื่นดักไก่ป่าช่างบอลนะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างบอลด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะวันที่ก็อย่าลืมนะครับเป็น3ชุด 1,500 บาทแล้วนะครับ หลังจากวันที่21ขึ้นไปนะครับ หลังจากวันที่21นะครับเนาะ วันนี้ผมก็วันนี้วันที่20นะครับเนาะหลังจากวันที่21ไปแล้ววันที่22เป็น ชุด 1,500 ไปแล้วนะครับเป็นชุด 1,500 แล้วนะครับ3ชุด 1,500 ครับแต่ว่า2ชุด 1,100 ก็มีครับแต่ถ้าเอาชุดเดียวก็คือ550 บาทเนาะครับเนาะ รวมส่งครับเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะ ไม่มีการบวกเพิ่มอีกครั้งนะครับเนาะ นี่ครับนี่ก็เป็นโทน สีน้ำตาล นี่ครับ หมานทุกอันครับหมานครับช่างบอล รูดง่ายครับรูดง่ายก็คือ ไก่วิ่งเข้ามาคือรูดล็อกขาเลยครับงานช่างบอลคือวิ่งเข้ามาล็อกปุ๊บ เรียบร้อยครับ เนาะผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกท่านก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างบอลด้วยนะครับ ก็ ขาดเขินอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับคำพูดคำจาไหนไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครตกหล่นหรือสั่งงานช่างบอลแล้วยังไม่ได้ เป็นอาทิตย์ หรือ2อาทิตย์3อาทิตย์ก็โทรทักกันเข้ามาลองสอบถามกันดูอีกครั้งนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับมันหมานครับมันหมาน